สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันแล้วนะครับ กับคลิปดีๆ เทคนิคดีๆ และสาระดีๆนะครับ ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ คลิปเนี้ย มันสืบเนื่องมาจากคลิปคราวที่แล้วนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสไปถ่ายทำคลิปที่วัดลาดพร้าวแล้วโอ้โหต้นไม้แต่ละต้นนะครับเพื่อนๆผมบอกเลยอลังการจริงครับ ต้นไม้แต่ละต้นนี่เป็น10 ปีทั้งนั้นนะกระถางนี้แบบอย่างต่ำนี่แบบ 8-90 เซนนะแล้วส่วนใหญ่เป็นกระถาง 1 เมตรขึ้นไปแต่อย่างที่บอกครับคลิปนี้ว่ามันสืบเนื่องจากตรงนั้นนะครับคือผมอยากเอาเรื่องนี้มาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับยิ่งชวนชมวันหนึ่งที่เราปลูกไปนะครับแล้วแบบโอ้โหวันหนึ่งต้นมันใหญ่เนี่ยครับ ยิ่งมันมีการจัดรากเนี่ยครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือการดูแลหลังจากที่เราปลูกไปนะครับอันเนี้ยมันเลยกลายเป็นที่มาว่าคลิปเนี้ย ผมจะทำเรื่องนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับหลังจากที่เราจัดรากปลูกชวนชมไปแล้วเนี่ยครับเราต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกด Subscribe เป็นกำลังใจผมเลยนะครับ โอเคครับไปรับชมกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูต้นไม้ก่อนนะครับ ซึ่งผมบอกเลยครับว่าต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยโอ้โหอลังการงานสร้างมากครับ แล้วเนี่ยครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยไม้แต่ละต้นนี้อายุเป็น10 ปีขึ้นไปนะครับ แล้วยิ่งต้นไม้มันมีการจัดรากเนี่ยครับยิ่งบางคนที่เขารักต้นไม้นะครับบางคนนี้ 4-5 เดือนนี้เขาก็ถอนเปลี่ยนดินแล้วนะครับ แม้กระทั่งแบบชาวสวนเนี่ยครับที่เขาปลูกไปนะครับอันนี้เขายิ่งต้องแบบสติ๊กมากยิ่งแบบละเอียดมากนะครับเพราะว่าวันหนึ่งเขาทำต้นไม้ขายเนี่ยต้นไม้มันต้องค่อนข้างเป๊ะด้วยนะครับยิ่งรากเนี่ยครับ ยิ่งล่าสุดเพื่อนๆเคยดู YouTube ของช่องชวนชมบิ๊กอุยไหมครับที่เขาไปสัมภาษณ์ป๋างานะครับที่ขายชวนชมต้นละ1 ล้านนั่นนะครับแม้กระทั่งการเปลี่ยนดินนะครับ6 เดือนปีหนึ่งเนี่ยป๋างาแกก็เปลี่ยนดินแล้วนะครับการเปลี่ยนครั้งหนึ่งเนี่ยค่าใช้จ่ายเป็นหมื่นเลยนะครับ จริงๆผมไม่ได้อยากจะพูดถึงเรื่องมูลค่านะครับแต่ผมแค่จะสื่อว่ายิ่งการทำต้นไม้ยิ่งการดูแลต้นไม้ครับแม้กระทั่งยิ่งต้นไม้มันมีมูลค่านะครับเรื่องการดูแลการเปลี่ยนดินอันนี้มันถือว่าเป็นเรื่องปกติของการทำต้นไม้เลยนะครับเนี่ยครับแล้ววันนี้สุดท้ายประเด็นที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยประเด็นวันนี้ที่ผมจะมาพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับต้นไม้เนี่ยเวลาที่เราหลังจากที่เราลงปลูกเป็นนานๆไปเนี่ยครับวันหนึ่งเนี่ยเราต้องถอนมาทำราก ต้องถอนมาทำรากต้องมาแต่งรากนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆดูนี่นิดนึง เห็นไหมครับเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นต้นไม้ที่ผมลงปลูกมานานละแล้วผมบอกเลยว่าต้นเนี้ยผมปลูกไปนานมากผมไม่ได้ทำการถอน เดี๋ยวผมพาดูใกล้ๆนะ รากมันค่อนข้างสเปะสปะนะครับเนี่ยรากบางเส้นมันก็หุบเข้าผมยกตัวอย่างเนี่ยอย่างเส้นนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันก็หุบเข้า มันไม่ได้แผ่ เนี่ยครับมันเลยกลายเป็นจุดประสงค์วัตถุประสงค์ว่าทำไมวันหนึ่งพอเราปลูกหลังจากที่เราปลูกต้นไม้ไปแล้ววันหนึ่งเราต้องทำการถอนเนี่ยเพราะมันเป็นแบบนี้ครับ เราอย่าคิดว่าหลังจากที่รอบแรกที่เราปลูกต้นไม้ไปแล้วเราจัดรากไปแล้วรากมันจะสวยงามให้ได้แบบปกติไม่ใช่นะครับเพื่อนๆเพราะว่ารากพวกนี้วันหนึ่งเนี่ยอยู่ดีๆมันอยากจะหุบเข้าไปใต้ต้นก็ได้นะครับไม่ใช่ว่ามันจะต้องแผ่ให้เราตลอด บางคลิปผมถึงทำว่าต้องโรยปุ๋ย ออสโมโคสเนี่ยมาหลอกล่อให้รากมันมากินอาหารนะครับแต่ถ้าวันหนึ่งเวลาเราปลูกต้นไม้ไปนานๆแล้วเนี่ยครับรากเนี่ยเราถึงจะต้องทำการถอนรากขึ้นมาดูขึ้นมาเช็คนั่นเองนะครับแล้วอย่างต้นเนี้ยผมบอกได้เลยครับถ้าผมถอนมาเนี่ยรากเนี่ยสเปะสปะมากนะครับ เราถึงต้องทำการถอนและมาการจัดรากนะครับ ต้นไม้พวกนี้ถึงเวลา6 เดือนปีหนึ่งเนี่ยเราต้องทำการถอนนะครับเพื่อมาจัดรากนะครับ พูดง่ายๆก็คือการคุมฟอร์มของต้นไม้นั่นเองนะครับหลายๆคลิปที่เพื่อนๆเห็นผมนะทำไมถึงต้องถอนทำไมต้องจัดรากทำไมต้องแขวน สุดท้ายทำชวนชมนะครับเพื่อให้ต้นไม้มันสวยขึ้นและให้มันมีมูลค่ามากขึ้นนั่นเองนะครับและอย่างถ้าแบบเราปลูกไปนานแล้วไม่ได้ถอนไม่ได้ทำการดูแลมันเนี่ยครับไม้นี่เรามันเสียทรงได้เลยนะครับซึ่งไอ้เทคนิคเนี้ยเราทำมันประจำนะครับ6 เดือนปีหนึ่งเราก็ต้องทำครับกับต้นไม้ต้นหนึ่งนะเดี๋ยวคลิปเนี้ยผมจะมาถอนต้นนี้เพื่อนๆดูนะครับ จึงเป็นคอนเซปต์ของคลิปนี้นะครับที่ผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะ ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องทำการถอนนะครับไอ้เรื่องการถอนมาเช็ครากแล้วแขวนแล้วลงปลูกใหม่เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะครับผมบอกเลยครับว่าต้นนี้รากสเปะสปะมากนะครับเพราะว่าผมลงปลูกไปนานแล้วครับเนี่ยคลิปนี้ได้โอกาสก็เลยเดี๋ยวว่าจะถอนให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไปถอนต้นไม้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมล้างรากให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ เนี่ยดูนะครับเนี่ยที่ผมบอกว่าผมลงปลูกไปนานแล้วดินนี่เกาะแน่นเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมโอ้โห บางคน ถ้าต้นไม้เวลาปลูกไปนานนี่เขาเอาไปแช่น้ำเลยนะครับเวลามันดินมันเป็นก้อนๆแบบเนี้ยแต่ไม่เป็นไรครับอันนี้เดี๋ยวผมล้างให้เพื่อนๆดู แล้วยิ่งต้นไม้ปลูกไปนานๆเนี่ยผมรับรองว่าดินนี้เป็นก้อนเป็นก้อนเป็นแข็งนี่ขนาดเป็นหน้าฝนนะครับขนาดดินนี้ยังเปียกๆอยู่เนี่ยยังเอาดินออกยากเลยนะครับเนี่ย เนี่ยครับเพื่อนๆงานเข้าผมแล้วเนี่ยเห็นไหมที่ผมบอกอะผมปลูกไปนานดูรากเขาเลยครับ รากออกมาเต็มเลยแล้วบางเส้นที่ผมบอกเห็นไหมเนี่ยรากมันหุบเข้าข้างในหมดเลยเนี่ย ผมถึงบอกว่าไม้เนี่ยถึงเวลาเนี่ยเราต้องทำการถอนนะครับเพื่อมาจัดรากนะครับเนี่ย เพื่อนๆดูเส้นเนี่ยเห็นไหม ดูดิครับเนี่ยมันแทนที่มันจะแผ่ออกเนี่ยมันก็หุบเข้าเนี่ยครับเนี่ย เห็นไหมโอ้โห ผมบอกเลยครับว่าต้นเนี้ยมันแน่นอนครับปวดหัวแน่นอนครับ โอเคครับเดี๋ยวล้างรากต่อเลย เนี่ยครับเพื่อนๆผมใช้เชือกแขวนนะครับ ผมบอกเลยว่าไอ้ต้นเนี้ยผมถอนแล้วผมจับมือจับข้างหนึ่งล้างรากอีกข้างหนึ่งอันนี้ผมทำไม่ไหวแน่ต้นไม้มันใหญ่นะครับเนี่ยเห็นไหม ผมถึงบอกว่าบางคลิปที่ผมบอกว่าต้นไม้ยิ่งต้นมันใหญ่นะบางคนนี่เขาใช้ลอกชักเลยนะครับเราค่อยทำการล้างรากนี่อย่างต้นเนี่ยครับมันใหญ่จริงๆครับเนี่ยหนักต้นไม้แม้ว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ยมันก็ต้องทำการถอนมาล้างรากนะครับเพื่อให้รากมันอยู่ในทรงอยู่ในฟอร์มที่เราต้องการนั่นเองนะไม้ต้นหนึ่งนี้กว่ามันจะสวยเนี่ยแม้กระทั่งเนี่ยพอเราทำไปเนี่ยครับเพื่อให้ต้นไม้มันสวยขึ้นไม้มันจะต้องโตไม้มันจะต้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้วิธีการทำแบบนี้เราต้องทำนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราทำไปแล้วเนี่ยครับรอบหน้าเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าไอ้ต้นเนี้ยผมปลูกไปนานแล้วครับ ไม่ได้มาทำการจัดรากนะครับ แต่ผมว่ารอบนี้ถ้าผมลงปลูกไปเนี่ยอะไรมันก็ง่ายขึ้นดีขึ้นนะครับ เรียบร้อยครับ ผมบอกเลยต้นนี้ผมปวดหัวแน่นอน เห็นไหมเนี่ยดูเนี่ยรากเห็นไหมมันหุบเข้าใต้ต้นเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหม หลายเส้นเลยที่มันหุบเข้าเนี่ยพอปลูกรอบหน้าเนี่ยเราก็ดึงมันออกมา เนี่ยครับ อีกหนึ่งเทคนิคของการปลูกต้นไม้นะครับ เราถึงต้องทำการแขวนนะครับ ต้นไม้มันแขวนเนี่ยรากมันจะนิ่มครับมันจะทำการดัดได้ง่ายนะ เห็นไหมครับเนี่ย ผมถึงว่าต้นไม้ใหญ่ขนาดไหนเนี่ยวันหนึ่งเราก็ต้องทำการถอนเพื่อมาจัดรากลงปลูกรอบใหม่ ตลอดนะครับไอ้วิธีการเนี้ย พูดง่ายๆครับ มันเหมือนเขาเรียกว่ารักษาฟอร์มของต้นไม้นั่นเองนะครับ แล้วยิ่งถ้าต้นไหนเราไม่ได้ดูแลนานเนี่ยรากมันก็จะสเปะสปะเนี่ยครับเนี่ยครับคลิปนี้มันเลยกลายเป็นที่มาว่าผมมาทำเรื่องการถอนต้นไม้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะผมว่าอันนี้มันเป็นหัวใจและปัจจัยที่สำคัญนะครับ ของการดูแลต้นไม้นะครับ เพราะว่าวันหนึ่งไม้มันจะต้องโตขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อนๆแต่คลิปนี้ผมไม่ได้มาปลูกต้นไม้เพื่อนๆดูนะครับท้ายเดี๋ยวผมจะมีแนบลิงก์ด้านบนขวามือนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจวิธีการปลูกต้นไม้ของผมนะครับ นี่แหละครับเพื่อนๆไอคลิปเนี้ยผมก็มาทำการถอนต้นไม้เพื่อนๆดูนะ ที่ผมถึงบอกว่าต้นไม้อะยังไงวันหนึ่งเราก็ต้องทำการถอนมาจัดรากนะครับ เพื่อทำการรักษาฟอร์มของต้นไม้นั่นเองนะโดยต้นไม้เวลายิ่งเราปลูกไปนานๆเนี่ยแล้วเราไม่ทำการจัดรากเนี่ยรากบางเส้นมันก็จะสเปะสปะนั่นเองนะครับ มา มันก็จะมีรากบางเส้นที่แบบที่มันหุบเข้านะครับเพื่อน นี่แหละครับมันเลยกลายเป็นที่มาว่าผมมาทำคลิปวันนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าวันหนึ่งถึงแม้ว่าเราปลูกต้นไม้ไปเนี่ยครับต้นไม้ถึงแม้มันจะใหญ่ขนาดไหนวันหนึ่งเราก็ต้องทำการถอนมาจัดรากเช็ครากนะครับเดี๋ยวคลิปเนี้ยผมว่าจะจบประมาณนี้นะครับไม่ไหวครับปวดแขนหนักมากครับเนี่ยตอนเนี้ย นี่แหละครับผมก็มาทำคลิปนี้ให้เพื่อนดูนะครับ คลิปเนี้ยผมก็จะจบประมาณนี้นะครับเหมือนเดิมครับถ้าชอบคลิปเนี้ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่ว่าผมจะได้หาเนื้อหาและสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ